สบายดีสบายดีเพื่อทุกคนเมื่อวันที่12เดือน4่ปี2อง4นีรถจกรถด,ดามน้อยเทพเพิ่มทัพย์สิ่งคนครหลวงเวียงจันทร์พวกเฮามาหับไส้ลูกค้าอยู่เพ่ทางบ้านสบปลุวงเนาะนเฮ็ดได้เด้อเจ้าเพรว่าเวียกน้อยเวียกใหญ่เรียกขับเบียกแคบพวกเฮามีทางรถจกน้อยและรถด,ด้ามน้อยย่างละหลายๆคันเพราะว่าพวกเฮาเฮ็ดเป็นทีมเ่ร่าะมแมน,นของคอยผู้เดียวดอกของคอยก็มีแนวละคันสองคันสามคันนี่แหละ เอิ้นทีมงานมาซอยเพราะว่าเพื่อนดวนเพื่อนเฝ้าทีเพื่อนนี่เด้ลรินบุญปีใหม่เพื่อนจะเลยเอาลงเอาทีมงานลงหลายๆคันใครมีเวียกโทรมาเด้อเจ้าปีใหม่สีหอดแล้วยังไม่ได้ผักเถอะศูนย์สองศูนย์เก้าแปดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ทั้งหดแอบและโทรแต่อีกเบอร์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์สองเก้าเก้าเบอร์นี้ก็มีวมดแอบและโทรเสียเดียวกันเด้อเจ้า ไปที่ชมคลิปนี้โพสนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด็อกอขอบใจยิ้วหาเงินลินบุญปีไม่บุญหัดน้ำสงการลาว